สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CTNitinat นะคะ วันนี้ก็มาพบกับ อี พี สอง นะคะ การจัดกระดูกนะคะ
ถอนหายใจได้เลย
จากที่ อี พี ที่แล้วนะคะ เราได้ครอบแก้วกับฝังเข็มไปแล้วนะคะ อี พี นี้มาดูการจัดกระดูกกันบ้างนะคะ ก็ที่เดิมนะคะคือที่ เอส เอส พี สหคลินิกนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะ
อ้าปากไว้เลยห้ามเกร็งตัวต้านเด็ดขาดปล่อยตัวสบายๆเกร็งไม่ต้องเกร็งนอนลงมาปกติเนาะอ่ะหันมาฝั่งนี้หน่อย
ของคนไข้ไม่มีปวดบั้นเอวเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะเน้นช่วงไหล่แล้วก็เป็นช่วงขา
โอเคขออีกทีหนึ่งไม่เห็นนิดนึงนะ
บางคนเขาจะเป็นปวดบั้นเอวก่อนแต่ของคนไข้ไม่เป็น
โอเคดีค่ะ
ของเข่าด้านหน้ามีไหม
นอนลงมา ทิ้งน้ำหนัก
มีด้วยใช่ไหมคะอันนั้นเราก็ต้องฝังหน้าลงนะโอเคเดี๋ยวเราไม่ให้เราปวดเกร็ง
ใช่ โอเค
แบบนี้เราโอเคไหม
งอขางอขา
การหายใจออกไหมคะ ได้นะ ได้แล้วใช่ไหมคะ สามห้าสบายสบาย
สถานได้ทอย สี่เจ็ดโก่งแบบชัดเจนเลยคนไข้ ต้องมาดึงบ่อยๆอ่ะ นอนลงมานะ โอเคอ่ะมือลง เจ็บใช่ไหมจะรู้สึกเจ็บตรงนี้นิดนึงเพราะว่าถ้าเราไม่เคยยืดกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะถูกดึงเนาะ
เจ็บช่วงนี้
อ่าใช่ช่วงปีกช่วงข้างหน้านี่แหละช่วงหัวไหล่หน้าหัวไหล่ ขอมือ
ช่วงไหล่ปวดเท่ากันใช่ไหมคะ
ปล่อยเลยนะทิ้งน้ำหนัก ปล่อยแขนค่ะปล่อยแขน
ขวาซ้ายนี่ตึงๆใช่ไหมคะ เป็นตรงนี้นะ
ทิ้งน้ำหนักเลย
คนไข้ไม่ได้มีปวดลงแขนเนาะ
งอแขน
ระวังช่วง
เอามือวางแตะไว้แบบนี้ค่ะกลางยกมือ
เดี๋ยว
น้องเฉยๆนะ
โดนนะ
ขออีกข้างหนึ่ง
ปวดเลยใช่ไหมคะ นวดนี่ก็ต้องกดเลยคนไข้เพราะว่ามันอยู่ในระดับที่ลึกด้วย
ของเรานี่อย่างน้อยต้องมาดึงเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้งเลยเพราะช่วงกระดูกมันมันงอโก่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนาะ
เวลาหมอดึงเข็มมันยากแล้วเรา
มือเหมือนเดิมค่ะลูกเอาวางแตะไว้เฉยๆอ่าใช่ โอเค ยืดคอนิดนึง
โล
นี่ตรงนี้งอชัดเจนเลยเนาะแล้วคราวนี้บุคลิกภาพเรามันจะไม่ดี
อืม
อันนี้นั่งหลังตรงแล้วใช่ไหม
ตรงแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่คือตรงแล้วเนาะ
ตรง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวมาปรับกระดูกเรื่อยๆเนาะของเราเนี่ยหมอแนะนำเป็นคอร์สนะคะดูแลถ้าทำเป็นคอร์สครั้งละเจ็ดร้อยเนี่ยมันจะ save ค่ารักษาแล้วเราจะสามารถดึงกระดูกได้ค่อนข้างนานเนาะแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าที่เพราะว่าแค่ครั้งสองครั้งสามครั้งนี่ลงมันจะลงน้อยเนาะเพราะว่ากล้ามเนื้อมันยังตึงอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยของคนไข้เนี่ยเจ็ดถึงแปดครั้งเนี่ยกระดูกจะค่อยๆเข้าแล้วกล้ามเนื้อมันจะค่อยๆคลายเวลาดึงอ่ะมันจะดึงได้ง่ายแล้ว
หลังค่อมมาก
มันจะลั่นมากกว่านี้เนาะโอเคเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวรอยา